สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะวันนี้ จะมาร้องเพลงให้ฟัง อีกแล้ว คราวนี้ เป็นเพลงลูกทุ่งบ้างนะคะ ของทัตยามารศรีชื่อเพลงว่ายืมใจทศกัณฐ์ค่ะ โอ้ หมากปริน อ่ะ ทดสอบพลังเสียงนิดนึงเพราะว่า ช่วงนี้ไปฟิตเนสมาค่ะ เดี๋ยวถ้าร้องเร็วกว่าเดิมตบให้ความ รูปร่างน่ารัก ดังพระลักษณ์พระรามในรามเกียรติ์ดังภาพที่เขียน ดังเทียนที่ปั้น แต่ในหัวใจ นิสัยเป็นพราน หญิงคืออาหารจ้องพลาน ทำลาย พูดจาไพเราะสนอดังเสียงพินได้ยินต้อง ลง ที่แท้คือกรง อย่าหลงไว้ใจ ฉันเคยเจ็บช้ำถ้าทำเกือบตายต้องนอนร้องไห้ ช้ำใจ อยู่ปลายเตียง หน้าตาหล่อหล่อเหมือนห่อหุ้มแผล ทั้งสาวทั้งแก่ต่างแลตา เมียง หลายคน ไม่รู้ เป็นหมูขึ้นเคียงของเล่นข้างเตียงแค่เพียง3 วัน รูปร่างน่ารัก ดังลงรักปิดทองสาวมองต้อง ลง สะโอดสะอง ทรงเหมือนหุ่นปั้น สงสัยหัวใจปั้นใส่ไม่ทันยืมใจทศกัณฐ์มาใส่ให้เธอใช้ แทน ค่ะ ก็มีแค่นี้ สำหรับวันนี้ค่ะ <laughs> นี่ก่อน ลองดูค่ะว่าอยากจะรู้ว่าเขาบอกว่าการที่เราจะไปว่ายน้ำเราไปฟิตเนสมันทำให้เหมือนแบบว่าพลังเสียงเราดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็หลังจากสมัครฟิตเนสมาได้เดือนนี้เข้าเดือนที่2แล้วนะคะ ก็คิดว่า จะมีอะไรดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็เหมือนเดิมนะ นี่อยากจะรู้ว่าหนูร้องแย่ลงหรือว่าหนูร้องดีขึ้นหลังจากที่หนูไปฟิตเนสมา ก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนชาว Facebook ชาว Twitter ด้วยนะคะ